สองสามสี่ห้า ห้าข้อ
อ่า
เนี่ยห้าข้อ แล้วเราก็
ข้าวโพดห้าข้อแล้วค่อยใส่พริก
อ่า ห้าข้อแล้วก็พอดีเนี่ย อุพริก
อื
ฉีดยา
ม ใส่ก็คือในใส่ในระหว่างช่องกลาง
ใช่ระหว่างช่องกลาง
ของข้าวโพด
ของข้าวโพด
อ่าก็คือแถวแถวคู่
อ่าแถวคู่
อืมจะเป็นพริกกะเหรี่ยงพริกอ่าฮอตพริกอัมพวาพริกเหลืองอินโด
อ่า อ่าได้
พริกอะไรก็แล้วแต่
อ่า
อืม ในช่วงระหว่างของแค่เอวเนาะ
อ่าของแค่เอว
อืม ข้าวโพดแค่เอวถึงจะใส่
โคตรแค่เอวอืม
อ่าแล้วเดี๋ยวได้ข้อมูลแล้ว
พอเราขุดปลูกปุ๊บลงก้นหลุม
เดี๋ยวขอ อืมอืม
อันนู้นใช้สมาร์ทจีน ตัวนู้นใช้สมาร์ทจีน
เนี่ยนะ
อ่าตัวนี้ใช้สมาร์ทจีนอีกตัวนี้ใช้มงกุฎสูตรสิบห้าสิบห้า
อืม ตัวนี้นะ
อ่าอีกตัวนู้นรองพื้นอีกตัวนี้
เออ
สูตรสิบห้า
คือใบ
นั่น
พริกพันธุ์เดียวกันเหรอ
พันเดียวกัน
แต่ทำไมทางนี้มันงามจัง
ปุ๋ย
ฮะ
ปุ๋ยปุ๋ยทางดิน
อ่าเพราะว่ามันได้แสงไง มันได้
อืม
อืม
แสง
อืม
ในช่วงที่ว่าได้แสงเนี่ยมันจะโตถ้ามันไม่ข้างในนี่ไม่ได้แสงนี่ไม่โต
อืม
เราต้องรีบใบข้าวโพดขึ้นให้สูง พอข้าวโพดออก เกสรหมดแล้ว
แต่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 ตอนนี้ก็คือเรารีบใบข้าวโพดเนี่ยมันก็จะไม่มีผลกับฝักเลยใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่ามันโตแล้วเนาะ
ไม่มีละไม่มีละอ่า พอมันโตแล้ว
อืม
พอเราเอากลับอย่างนี้ไว้ไงเนี่ยเนี่ย
อืม
อืม
กลับรองไว้เนาะเนี่ย
เอากลับรองไว้
อ่ากลับรองไว้เนี่ย
ก็คือรี
อืมกลับลองฝัก
ใช่กลับรองฝัก
อ๋อข้างล่างคลูดออกให้หมดเลย
ก็คือรีไป
ใช่ข้างล่างก็รูดมือ
โอ้ย
มันก็ทำให้
เขาเรียกตีตีใบ
นี่ไง
ให้มันโปร่ง
ตีใบออก
อืม ให้มันโป่ง
ตีใบออกนี่ก็ราวๆให้ให้ให้ข้าวโพดออกฝักนะนะง่ายๆถ้านับเวลาก็อธิบายลำบาก
อ่าให้กระโพด ใช่
ใช้ใช้ใช้เวลาประมาณกี่เดือน
พอออกฝักมันก็ลูดเลย
ข้าวโพดนี่มันอายุกี่เดือนแล้วเนี่ย
แล้วก็
ร้อยยี่สิบวันอะ
ตอนเนี้ยนะ
แต่งพริก
อ่าร้อยยี่สิบวันได้หักอันนี้น่าจะไปหักช่วง
ตุลา
ไปปลายสิงหา
สิงหากันยา
อืม
อ่าไปปลายสิงหา
สิงหากันยาเนี่ยเนาะเดือนหน้าเนี่ยแหละเดือน
ยี่สิบเจ็ดยี่แปดนี่แหละ อ่า
ทาง
หน้าเนี่ย
เดือนหน้านี้เนี่ยยี่แปด
ดิน ทางดินคือปุ๋ยเคมี
อ่าทางนี้ก็ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้ามงกุฎ
สูตร เอ่อ มงกุฎ
อืม
แล้วก็ทางใบ
ทางใบก็เป็นฮอร์โมนทั่วไป
ของตาวิชัย
อืมของตาวิชัย
อืม
เอสิกพับเอสิกเอสตัวได้สองตัวนี่แหละ
<laughs>
ผสมมาอยู่นี่แหละ
อะไร
เดือนหนึ่งเอามานั่นน่ะหลังนึงอะ
อื
อยู่อีห้าขวด
ม อ่าเดี๋ยวขออนุญาตดู
ผสมน้อยๆ
หน่อย
อืม
ขออนุญาตเอาให้คนดูไง
อ่า
ลง YouTube เพื่อคนเขาถามอยู่ไง
อืม เหรอ
ก็เลยตอบไม่ถูก
ตอบไม่ถูก
นี่ฮะ ต้นพริก ติดแถวคู่
อ่า
อ่า ก็คือปลูกข้าวโพดก่อน
อ่า
ปลูกข้าวโพดก่อนนะ โอ้โห ข้าวโพดถี่มากเลยนี่
ที่ที่ใช้ดันน่ะ
โอ้ยคืบละ
ใช้ดัน
คืบละสองต้นของต้นสองต้น
อืม
ที่วางสองต้น
ข้าวโพดเลี้ยงไก่ ข้าวโพดสัตว์นั่นแหละ
ดัน ดันมันแบบห้า
นะฮะ
เขาเรียก
แล้วก็ปลูกห่าง อ่าปลูกข้าวโพดประมาณสูงแค่หน้าอกเนาะ
อืม อืมแค่หน้าอก
อ่าหน้าอกแล้วก็เอาพริกใส่
อืม
เพาะพริกมาเป็นต้นยาวหนึ่งคืบแล้วก็เอาใส่ไปห่างต้น ข้าวโพดประมาณหนึ่งคืบ
อืมมันคือ
นี่เดี๋ยวพอเอาข้าวโพดออกนี่ก็จะได้เป็นพริกอย่างหนักนะ
เอ่อ แล้วก็แถวคู่ประมาณหนึ่งศอก
เอา
นะฮะแถวคู่ก็เรียกแถวคู่อ๋อ
ต้อง
เราตัด
ปลูกพริกร้อยไร่
ตรงนี้
ตัดเหรอพี่
ตัด
ปลูกข้าวโพดร้อยไร่
ไม่ได้พับนะตัดนะเห็นบางที่
ไม่พับแล้วอืม
สุดยอดจริงๆเลย
เขาใช้
เกะกะ
นะฮะนี่
อืม
ตัดให้มันเหลือแต่ตออย่างเงี้ย
วันนี้นะฮะก็จะนำสิ่งดีๆมาฝากกับพ่อแม่พี่น้องนะฮะชาว
ตัดให้มันเหลือประมาณ แค่เอว
แล้วเราก็
เกษตร
กัน
วาง
ด้วยกันนะฮะ
กันล้มกันมัน
ว่าวิธีการปลูก
ขยายอืม
พืชผสมผสานนะฮะพริกกับ
ถ้าพรวนไม่มีปัญหา
อ่าข้าวโพด นะฮะก็ปลูกได้เช่นกันเนี่ยออกฝักแล้ว นี่กี่ประมาณกี่วันนะพี่ พี่ ถึงจะหักได้เนี่ย
ไป ร้อยยี่สิบวัน
ตั้งแต่ปลูกจนจบฤดูอ่ะร้อยยี่สิบวัน
อ่า
แล้วนี่กี่วันแล้ว
ก็นี่ปลูกเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
อืม
เมษาพฤษภามิถุนา
อืม
กรกฎา
อืม
เมษาไม่นับสิเมษา
อืมพฤษภาอ่ะพฤษภามิถุนากรกฎา
กี่วันแล้วอะ
อืม
ประมาณเจ็ดสิบวันได้ไหมเนี่ย
เจ็ดสิบวัน
หกสิบวัน
นี่อีกถ้าว่าแบบนี้แล้วอีกประมาณไม่กี่วันนี่เนาะ หักได้
นี่ประมาณวันที่ยี่สิบแปดสิงหาเนี่ยน่าจะหักได้
อีกเดือนกว่าๆอีกประมาณสี่สิบวัน
อืม
สี่สิบวันหักได้
นี่มันมาแปดแปดสิบวันแล้วเนี่ยว่า
อ่า
เอ่อทั้งหมดร้อยยี่สิบวัน
ใช่
โอ้โหแล้วก็บำรุงดูแลพริกต่อไป
ใช่
พริกร้อยไร่
อือฮึ
พริกร้อยไร่
ข้าวโพดร้อยไร่
ข้าวโพดร้อยไร่
นี่เจ้าแม่สูตร นั่งหัวเดอยู่นี่
อืมทำเองด้วย
<laughs> แล้ว คำนวณเวลาการตัดล่ะ ตัดที่ว่าเราจะต้องตัดข้าวโพดออกอะทำไงหักหักเก็บผลผลิตอะ
คำนวณ ก็หักข้าวโพดเสร็จ
หักวิธีหักหักทำแบบไหน
ตัด ก็
หักพับลงเหรอ
ไม่พับตัดเลยตัดต้นเลยตัดร่อง้ว่างเนี่ย
โอ
ตัดร่องว่างเนี่ยตัดเลย
เออ อื
ตัดอันนี้ใส่ปุ๋ยพรวน
ม อืม
พรวนดินบำรุงต้นต่อ
อืม
มันก็จะเป็นร่องเป็นแถวนะพี่นะ
ตัดคือ ตัด
ใช่
หักสูงจากดินประมาณเมตรหนึ่งเนาะ
อ่าประมาณเมตร
อ๋อตัดแล้วก็หักไปด้วยพร้อมเลย
อืม
โอ้แล้วแต่ว่าเอาต้นข้าวโพดไว้
ต้นข้าวโพดเธอปีนี้ว่าจะไม่เอาต้นข้าวโพดไว้แต่จะพรวนก่อนใส่ปุ๋ยแล้วพรวนพรวนแล้วตัด
อ่าอ่าอ่า
ตัดเอาใบ ยอดวางร่องว่าง
อื
กันหญ้าขึ้น
ม
ก็ทับลงไปเลยไง
อืม
ทับลงไปเลย
ทับหญ้าลงไปอีก
ใช่
มันก็จะไม่มีหญ้า
นี่คือ
อืม
ศาสตร์ของธรรมชาติเอาธรรมชาติมาทำการเกษตร
อืม
โอ้โหสุดยอดมากเลยอะแล้วไอ้รากข้าวโพดเนี่ยคิดว่าเนาะน้าชัยคิดว่าพอพอหักหักหักรวงมันไปแล้วแล้วก็เหลือต้นเนี่ยข้างล่างมันก็ต้องตายถูกไหม
อืม
อ่าหมดอายุ
หมดอายุ
แล้วมันก็แทรกอยู่ในดิน
ใช่
ทำให้ดินร่วนซุยด้วย
ใช่
ป๊อด
เป็นปุ๋ยต่างหากเนี่ยข้าวโพดอ่ะอืมเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยด้วยโอ้โห นี่แล้วก็ต้นต้นต้นข้าวโพดที่ที่ตัดนั้นก็คือกันพลิกล้มด้วย
ใช่
โอ้โห สูตรแน่นอนจริงเลย เนี่ย วันนี้เราก็มาดูของดีนะฮะสองซีกนี่ใช้ปุ๋ยคนละอย่างด้วย โอ้ยงามตาเหลือกเลย นี่ไงฮะ ตัดข้าวโพด
อืมทดสอบ
ใบออกนะฮะ หลังใกล้ๆประมาณจะ
อันนี้สวยกว่า
อีกสักสี่สิบวันนะฮะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ถามว่า
เออ
ปุ๋ยไหม
แล้วเราก็
ไม่ได้ใส่ ฉีดแต่ฮอร์โมนอย่างเดียวเลย
นี่แหละฮะ แต่งมัน
พริกเนี่ยน้องไม่ใส่จะลอง
นะฮะ แต่งมันให้เหลือกาบสุดท้ายก็คือกาบใบนี่แหละ
จะลองดูเนี่ย
นะฮะ เอาไว้ก่อนนะฮะ ข้างล่างลูดนะฮะ
สมาร์ท
ให้หมดเลย นะฮะ ทำเพื่อว่าแต่งให้พริกโปร่ง
อ่า แกะ
นะฮะ
ฮอตนะ
แล้วก็ใบนั้นก็ไว้ปิดหญ้าได้อีก
ลองน้อยๆอืม
โอ้โห
และที่ก็เลี่ยงนั่นของ
พี่สาว
สิบห้าสิบห้า
ข้าวโพดสูตรไหนนี่ไอ้ข้าวโพด ยี่ห้ออะไรเนี่ย ฝักอะไรนะ ที่เขาบอกตลกอะ
พันถอดยอดอัน
พัน โอ้
ถอดยอดเขาอะ
ฝักเท่าขี้ตาแกนเท่าแขน
เก้าห้าเก้า
เม็ดเท่าขี้ตาอะไรนะ เม็ดเท่าขี้ตา แกนเท่าแขนฝักเท่าแขน
ฝักเท่าแขน แกนเท่าขา
อ่า
แกนเท่าขา
อ่า
ฝักเท่าเม็ดเท่าเม็ดเท่า
<laughs> โอ้ย
ของผม
บานไลแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะฮะ พูดเล่น โอ้โห ควักเท่าแขนจริงๆ นะฮะ โอ้โห แล้วมันออกกี่ขวักเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ย
สองฝัก
สองขวัก
อย่าไปดึงหักดิ
โอ้ย มือคันนะ หักไปแล้วอ่ะ เออ ช่วยแต่งเนาะ
ไม่ต้องแต่งคอแล้ว
เนี่ย แต่งอีกไม่ใช่เหรอ แต่งอีก เนี่ยเขาไว้กาบสุดท้ายเนี่ยแม่ แน่ แม่พ่อเป็นหรอก เนี่ยฮะ
เนี่ยเราจะไว้อย่างนี้เนี่ย
อ่า แล้วดีประมาณสี่สิบวันแล้วก็ตัดนี่เลย
ไว้กลับหรอเพราะมัน
แล้วก็หัก
เพราะไอ้นั่นเกสรมันก็ยุบแล้วเนาะแล้วไอ้ไอ้นั่นมันก็ยุบแล้วไง
อือหื อ สุดยอดจริงๆนะฮะ โฆษณาให้กับบริษัทที่ข้าวโพดด้วยกันแล้วกัน
อย่าไปแกะ
เอ้าก็
มาถอดของเขาเสียพี่ชัยที่เธอนี่มันมือบอล
แยม <laughs> เออเหลือเหลืออีกสี่สิบวัน ยี่ห้ออะไรพี่ บริษัท
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า รีบซื้อมาเลยนะ
อันนี้พันถอดยอด
<laughs> เออ ฝักใหญ่มาก
พันกระสอบละพันร้อยอ่ะ
อันนี้ฝักสอดยอดนี่หมายถึงว่าจะเอาไปทำพันธุ์
ไม่ใช่พันถอดยอดของเขา
อ๋อ อือหือ สูตรแน่นอนนะฮะ
เนี่ยเขาบอกหาว่าเขาหาว่า
แบบนี้คือยังไม่ได้แต่งนะฮะ ยังไม่ได้แต่ง นะฮะ เดี๋ยวเราก็ต้องแต่งกัน วิธีการแต่งก็อย่างว่าแหละ นะฮะดึง
แล้วสองไร่นี่ได้ไป
ให้ให้ให้เหลือกาบสุดท้ายนู่นแหละ นะฮะ ติดฝัก
ร้อย
เอาออกให้โปร่งนะฮะ
โอ้ยได้ เพราะว่ามาเก็บบน
โอ้โห สุดยอดนะฮะ ทำพริกร้อยไร่
ได้
นะฮะ
ยี่สิบเก้าตัน
แล้วก็ปลูกข้าวโพดร้อยไร่ ได้ทั้งสองอย่างเลยนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าน้าชัยอยากเอาสิ่งที่ดีๆมาฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องเรานะฮะ
เพราะว่าตั้งแต่
ชาวเกษตรด้วยกันนะฮะ
สามไร่
เห็นไหมฮะ สุดยอดจริงๆเลย นะฮะ
สามไร่กิโล มันก็ได้ไป
ท่านใดนะฮะ
เจ็ดตัน
ที่จะ
สามไร่
สนใจปลูกนะฮะ ทักทายมาที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า เบอร์ไลน์นะชัยนะฮะ
แล้วก็แปลงนี้ก็ได้
และนำสิ่งที่ดีให้นะฮะกับพ่อแม่พี่น้องข้อมูลต่างๆที่เกิดประโยชน์ในการทำการเกษตรให้กับทุกท่านนะฮะอยู่ดีกินดีนะฮะอยู่ได้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขนะฮะกับการปลูก
ห้าห้าแปลงนู้น
พริก ผสมผสานกับข้าวโพดครับ
นะ
วันนี้นะฮะถือว่าเป็น
อืมอันนี้ก็
มอบให้ตอนช่วงเช้าๆนะฮะหนึ่งผลงานเพลงก่อนนะฮะ
ที่แล้วพัน ห้าสิบพันร้อย อืม น้ำหนักดี น้ำหนักของมันเลยแหละ ลองมาเทียบนะ เรามาเทียบของห้าสามห้าเนาะ ของห้าสามห้าอันนี้สองฝักกิโลห้าสามห้านี่สามฝักกิโล
อืม
ก็แตกต่างกันนะ อันนี้สองฝักหนึ่งกิโล
เห็นไหมฮะ
อันนู้นสามฝักต่อหนึ่ง
ฟัง สาระดีๆไปแล้วนะฮะก็มอบหนึ่งผลงานเพลงนะฮะให้กับทุกท่านนะฮะ แล้วก็มาฟังสาระดีๆของพี่ สาวนะฮะ พี่ออสนะฮะพี่ออสนะฮะสาวสู้ชีวิตของเรานะฮะ มอบหนึ่งผลงานแก่ ให้กับทุกท่านในช่วงเช้าๆฮะ เธอรู้บ้างไหมคนดี ที่วันเดือนปี ที่เรานั้นอยู่ห่างกัน ลืมสัญญา ให้ที่ ผูกพัน ถึง อยู่ไกลกัน เรานั้นก็จะไม่ลืม บทเพลงเคย ฟังร่วมกัน ทั้งเธอและฉัน ฟังเพลงนั้นพร้อมคำสัญญา ว่าจะไม่ลืมคืนวันที่มีคุณค่า ชีวิตที่ผ่านมา เราสู้ด้วยการสองคน วันนี้อยู่ไกลเธอ ไปหรือเปล่า ฝากดินฝากดาว ส่งข่าวไปถึงคนไกล ว่าใจดวงนี้ยังรอเธอไม่ไปไหน จะนานเพียงใด ดวงใจดวงนี้ก็รอ เปิดเพลง ยิ่งฟังยิ่งเศร้าในใจ มันเจ็บรู้ไหมคนดี แม่ยามก็นอนยังนึกขึ้นมาทุกที ไม่รู้คนดี เอาเพลงนี้ไปกล่อมให้ใคร ครับสุดยอดจริงๆนะฮะ นี่ละการเกษตรของเรานะ ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีฮะ การปลูกพืชนะฮะ ให้ผสมผสานกันแล้วก็ได้ทั้งสองอย่างนะฮะ สมควรทำอย่างยิ่งกับการเกษตรในวันนี้ นำภาพสวยๆมาให้นะฮะในให้กับทุกท่านได้เป็นตัวอย่างในการทำเกษตรที่ผสมผสานและคุ้มค่าที่สุดครับ วันนี้ขอขอบคุณนะฮะ เจ้าของรายการนะฮะที่สนับสนับสนุนรายการนะฮะก็จะมีแอร์สิกพัทและแอร์สิกเค แล้วก็แอร์สิกเอสนะฮะที่ฉีด พืชผักได้ทุกชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดพริกนะฮะต่างๆนะสุดยอดจริงๆขอขอบคุณครับสวัสดีนะครับวันนี้ครับ